สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ดูตัวอะไรเนาะน้อยๆนะคะยายหนูมิลินมานี่มานี่เร็ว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 นะคะ วันนี้นะคะมีคุณแม่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มีกล่องอะไรเนาะมาให้เรามาลุ้นกันเนาะ
กล่องพี
คุณแม่ เดี๋ยวนะ คุณแม่วรรณา ชนะชัยนะคะ ท่านส่งนะคะกล่องอะไรไม่รู้นะคะ มาให้เนาะ
พีวีพาย
เดี๋ยวแม่ควานจะขออนุญาตเปิดเลยนะคะ คุณแม่
เป็นกล่องพีวีพาย
เปิด แกะไหม
เป็นแบบ
นะคะ เดี๋ยวให้คุณยายแกะให้
เป็นกล่อง
ว่า ว่าในกล่องนะคะ จะมีอะไรเนาะ
ผู้ชาย
อะไรเนาะ เดี๋ยวมาเราเรามาลุ้นกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้เพิ่งมาถึงวันนี้นะคะ
เอ๊ะ
โอ้ อะไรเนาะลองเปิดดูซิคุณยาย เปิดซิปดู เดี๋ยวให้คุณยายเปิดดู
โรงหนัง
ชุดใน
ชุดกระโปรง
ยาย ยายหนู
ชุดยายหนูน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่วรรณามากๆนะคะ
ยายยาย
เอาสั่ง
นี่
ใจเย็นดิยาย
แบบนา
นะคะมีทั้งหมดสามชุดนะคะ จะมีชุดสโนไวท์นะคะ แล้วก็ชุดอะไรเนาะนี่ เจ้าหญิง เจ้าหญิงโบแดงนะ เจ้าหญิงอะไรไม่รู้โบแดงนะคะ แล้วก็ชุดราตรีนะคะ มาในชุดสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อะไรเอ่ยคุณยาย โอ้
โบ
อลังการมากที่คาดผม <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ
ออน มัดยุ่งเยินหมดเลย
โบลอง
นี่โอ้เข้าชุดมากๆนะคะ ชุดสโนไวท์ก็จะเป็นเอ่อโบสีแดงตัวนี้เนาะเนี่ยโบสีแดง อันนี้ก็จะเป็นโบสีขาวนะคะ นี่ชุดราตรีก็จะเป็นโบสีน้ำเงินโอ้ สวยมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่วรรณามากๆนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ชุดเจ้าหญิงนะคะมาให้เอ่อคนชนตัวน้อยๆนะคะ เจ้าหญิงตัวน้อยๆของเรา นี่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 นะคะ ขอบพระคุณนะคะในความรักความเมตตามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไลเดี๋ยวเราก็จะใส่ให้เยายหนูเนาะคุณแม่นะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานมาก่อนนะคะ จะได้จับแต่งตัวเนาะถ้าไม่ควานจับแต่งตัวคนเดียวน่าจะไม่ไหว นะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานมาก่อนนะคะ คุณแม่แล้วเราก็จะได้เอ่อลงคลิปนะคะ ให้คุณแม่นะคะ ได้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะ ว่าเอ่อยายหนูใส่แล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ จะตุ๊ตุ๊ตาตาไหมเนาะนะคะ ก็มาร่วมลุ้นร่วมเป็นกำลังใจให้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่วรรณามากๆนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เป็นชุดน่ารักน่ารักนะคะ ทั้งสามชุดเลยนะคะนี่ ทั้งสามชุดเลยนะคะ มาให้ยายหนูของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะวรรณาสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ <laughs> สมหวังทุกประการนะคะ
เพื่อนแน่นอน
ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานมาก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะได้เอ่อ ปรับเปลี่ยนนะคะ อาบน้ำแล้วก็แต่งชุดสวยๆให้คุณแม่ได้รับชมเนาะ แล้วก็จะมีคลิปนะคะ ให้คุณแม่ได้รับชมความน่ารักนะคะ ของเจ้าหญิงสโนไวท์ <laughs> แล้วก็เจ้าหญิงราตรีนะคะ ว่าออกมาจะเป็นแบบไหนเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะนะคะ ติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าเจ้าหญิงสโนไวท์ของเราจะออกมาในรูปแบบไหนเนาะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ